ทัวร์ลงพนักงานขนส่งหลังถ่ายคลิปแกะพัสดุลูกค้าเล่น โดยเมื่อวันที่ เก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา Facebook เจ๊มอย วี พลัส ได้แชร์คลิปวิดีโอแฉพฤติกรรมของพนักงานบริษัทขนส่งรายหนึ่ง ที่ถูกคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เหมาะสม และไม่ถูกต้องเป็นอย่างยิ่ง โดยจะเห็นว่าพนักงานรายนี้ได้แกะพัสดุของลูกค้า มานั่งถ่ายคลิปวิดีโอเล่นอย่างสนุกสนาน โดยสินค้าที่อยู่ด้านในก็สั่นดุกดิกไปมา ซึ่งต่อมาภายหลังจากคลิปวิดีโอดังกล่าวถูกนำไปแชร์ในโซเชียลมีเดียก็ถูกแชร์ไปอย่างกว้างขวาง ในทวิตเตอร์ก็ถูกรีทวิตมากกว่า สี่หมื่นสี่พัน ครั้ง สร้างความไม่พอใจให้กับผู้ที่ได้พบเห็น โดยชาวเน็ตหลายคนได้พากันเข้าไปคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ว่าทั้งไร้มารยาทและไม่รักษาความเป็นส่วนตัว ไม่ว่าสินค้าจะเป็นอะไร พนักงานก็ไม่มีสิทธิ์ทำเช่นนี้ พร้อมทั้งเรียกร้องให้ทางบริษัทออกมารับผิดชอบและดำเนินการเอาผิดนั่นเอง ล่าสุดทางบริษัทขนส่งสินค้าชื่อดังอย่าง Flash Excel ได้ออกมาแสดงความขอโทษ กล่าวว่าทางบริษัทได้รับทราบถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว และไม่ได้นิ่งนอนใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่ระหว่างสอบสวนพนักงาน และหารือกันในเรื่องของบทลงโทษในขณะนี้